ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้พบกับช่องพรานต๋าย Channel แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาทำขนมกันนะครับ ชื่อขนม หัวงอกนะครับ เป็นขนมโบราณนะครับตอนนี้เราก็
แหมข้าวเหนียวหัวงอกมึงก็คุกอะไรหัวงอก
ขูดมะพร้าวก่อนนะครับผม ขนมอะไรนะแม่
ข้าวเหนียวหัวงอก
ข้าวเหนียวหัวงอกนะฮะ นี่เราขูดมะพร้าวก่อนนะครับ ผมนี่เป็นมือขูดมะพร้าว ติดตัวตำบลเลยนะเนี่ย
ไป
นี่นะครับตอนนี้ก็ขูดมะพร้าว พอสมควรแล้วนะครับ เนื้อมะพร้าวก็จะหมดกะลาแล้วนะครับเนี่ย
อ๋ออย่างนั้นนะโอ้โหกินไม่หมดแล้วเอาข้าวเหนียวคลุกไหมล่ะ
นี่นะครับผมนี่ ไปครับเดี๋ยวเราเอาข้าวเหนียวตามมาครับผม
เอามะพร้าวคงเกลือหน่อยก่อน
เอา ยกมาดิ เอาเกลือมา
เกลือมาโอ้มะพร้าวโอ้ยกินไม่หมด
ปิดพัดลมก่อนครับปิดพัดลมก่อน ครับโรยเกลือไปก่อนนะครับผมนี่ แม่ล้างมือดีไหมเนี่ยแฟบเนี่ย
ใส่แม่ โอ้โหล้างดีใช่ปะบะ
โอ้ฟองเฟือดอยู่เลย
ฟองอะไรนะพี่โบ
เนี่ย
ไหนอะเนี่ยมึงดูฟองอะไรนี่
อ่ะยำเกลือแล้วนะครับผม
เอาข้าวเหนียวมา
เปิดข้าวเหนียวครับ
น้ำตาลทรายมาหน่อยนึง จกข้าวเหนียวมา
จากข้าวเหนียวโอ้โหข้าวเหนียวของเรานิ่มมากเลยครับ
กินกันหมดแล้วเนี่ย
คลุกจะครึ่งเดียวเลยครับคุณรัชดา
มา
พอยังครับ
อีกพอมะพร้าวมันขูดเยอะแม่บอกเอาสักหน่อยนึงนะ
อืม
น้ำตาลทรายแกะไหมจะกิน
เอาข้าวเหนียวอีกเปล่าครับ
เอาอีกมะพร้าวมันเยอะ
อีก
ร้อนนะครับเอาช้อนคลุกอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวมาถ่ายมือแม่นะที่จะรีบถ่ายนะมึง
ถ่ายไปเถอะไม่เป็นไรทำกินเองอ่ะ โอ้วิถีชาวบ้าน วิถีชีวิตภูทรนะ
อย่าเยอะนะนิดเดียวเดี๋ยวข้าวเหนียวมันน้ำตาลมันเยอะอยู่แล้ว
ไหนวะเนี่ย เอาละครับใส่น้ำตาล
พอพอพอ พอเลยพอผัดนี่แหละน้ำตาล
ตาลนิดเดียวนะครับผมนี่ เราข้าวเหนียวก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม
เก็บมันหมดนะ
ปิดไว้นะครับ นี่นะครับข้าวเหนียวเราเก็บก่อนนะครับผม ไม่ถ่ายแล้วครับตากล้องถ่ายเนี่ยนะครับ จ้างวันละ2 สลึงครับตากล้อง
ปิดแล้วนะ
นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับผม
อ้าว
เอาจิ้มสิครับ
นี่นะครับ เขาเรียกข้าวเหนียวหัวงอกนะครับนี่ คำไปคำแรกนะครับ มันมีความมันของกะทิ เอ้ย ของมะพร้าวนะครับ แล้วก็จะรสชาติเกลือจะตามมาครับ แล้วก็หวานนิดหน่อยครับ แล้วความนุ่มของข้าวเหนียวนะครับ คือว่ารสชาตินี่ original มากนะครับผมเนี่ย
อร่อยชัวร์
กวาดดีๆ หน่อยดินะ
อร่อยชัวร์นะครับเนี่ย นี่นะครับ สำหรับข้าวเหนียวหัวหงอกของเรานะครับ คนเฒ่าคนแก่ทำให้กินนะครับ นี่ตอนนี้ อร่อยครับ ไม่มีมากมายครับ ทำง่ายๆ มาลุง ลุง มาข้าวเหนียว
จะปิด จะได้ปิด
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรียกกันมากินนะครับ ทำเยอะเลยครับเนี่ย อร่อยครับ ก็ใครชอบคลิปนี้
เดี๋ยวอะไร
ข้าวเหนียวหัวหงอกลุงอ่ะ ให้ลุงมาพิสูจน์ครับว่าอร่อยไม่อร่อย ลุง โอ้ ตรงกลางนี่อร่อย เป็นไงลุง
อร่อยดิ
ขนมโบราณนะ ขนมสูตรโบราณ สำหรับคลิปขนม เอ้ย ข้าวเหนียวหัวหงอก เป็นอาหารทานเล่นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ รับชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ พรานต่ายขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ